เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ใจที่เข้มแข็ง มีสุขภาพ
อันเป็น มงคลแล้วเนี่ยผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานไม่ถึง100ปีนี้มา100กว่าสหกรณ์ มีเลือดอยู่ไม่ต่ำกว่า 80,000 ซีซี แล้วก็
จิตรัตน์ได้มาถึง ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษ
รัฐมนตรี เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2500
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในสหกรณ์ นะครับ แล้วก็เรา
ลองจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเป็นแห่งแรก คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่เสริมให้มีการกำหนดระเบียบข้อบังคับ และกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อควบคุมทรงดำรงตำแหน่งนายทะเบียนสหกรณ์เป็นพระองค์แรกของประเทศความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันของให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ สู่สังคมอยู่เย็นสหกรณ์ ให้มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์และสังคมของประเทศ โดยสนับสนุนการจัดตั้ง การเชื่อมโยงระหว่างสหกรณ์และความร่วมมือ
ราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ขณะนั้น
สดุดีซึ่งเราได้พูดอยู่ นั้นสิ่งแรกที่นโยบายในการพัฒนาสหกรณ์เพื่อให้ปรับ ตัวไปสู่การเป็นองค์กรที่มีสถานะสูง และพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ประกอบการ
ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัล บางกล่ำจำกัด เป็นฝ่ายจัดการนะคะ
ลำดับต่อไป นักสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัดประเภทสหกรณ์การเกษตร กับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลานะคะ และในครั้งนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลาได้มอบเงินบริจาคจำนวน 10,000 บาทนี้ให้กับสันนิบาต ครั้งนี้นะคะ คณะกรรมการสันนิบาตแห่งประเทศไทยได้มอบเงิน
ลำดับที่2นะคะสหกรณ์การเกษตรนิคมเทพาจำกัด
ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่วันนี้มาเป็นประธานการ ที่ให้เกียรติ